ข้อ ยี่สิบแปด นะครับ ในการสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนห้องหนึ่ง ซึ่งมีคะแนนเต็ม เจ็ดสิบ คะแนน มีสัมประสิทธิ์ของการแปรผันของคะแนนเท่ากับ สองส่วนเจ็ด ถ้านายบัณฑิตสอบได้ หกสิบห้า คะแนน ซึ่งเป็นคิดเป็นคะแนนมาตรฐานเท่ากับ สาม และนางสาวบางออนสอบได้คะแนนซึ่งคิดเป็นคะแนนมาตรฐานเท่ากับ หนึ่งจุดเก้า แล้วนางสาวบางออนได้คะแนนเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ หนึ่ง ห้าสิบ คะแนน สอง ห้าสิบสอง คะแนน สาม ห้าสิบสี่ คะแนน และ สี่ ห้าสิบหก คะแนนนะครับ อ่า นี่ก็เป็นสถิตินะครับ แล้วก็เป็นข้อสุดท้ายของข้อสอบชุดนี้แล้วด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้ยากเลยนะ ทั้งชุดเนี่ยนะครับ น้องๆน่าทำได้อยู่แล้วนะครับ ปีนี้ไม่ยาก อ่า น้องๆลองทำดูก่อนเลยนะครับ มันเป็นสถิติธรรมดา ซึ่งมันจะมีพูดถึงอะไรบ้าง มีพูดถึงสัมประสิทธิ์การแปรผันนะครับ น้องๆน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้ว แล้วก็มีพูดถึงค่ามาตรฐานด้วย อ่า แค่นี้เองนะครับ น้องๆลองทำดู อ่า น้องๆจำได้ไหมว่าสองตัวนี้เนี่ยมีสูตรเป็นยังไงครับ อันนี้เนี่ยก็คือสัมประสิทธิ์ของการแปรผันใช่ไหมก็คือ s ส่วนด้วย x bar นั่นเองนะครับ เอส ดี ก็คือเอาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยมาหารด้วยค่าเฉลี่ยนั่นเองก็จะเป็นสัมประสิทธิ์การแปรผัน ส่วนค่ามาตรฐานเนี่ยตัวแปรของมันก็คือ z นะครับ ก็คือเอาข้อมูลตัวนั้นมาลบด้วย x bar แล้วหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ก็จะได้ค่าค่ามาตรฐานของข้อมูลตัวนั้นนั่นเอง ทีนี้ เรามาดูก่อนว่า โจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีสัมประสิทธิ์การแปรผันเนี่ย เท่ากับสองส่วนเจ็ดใช่ไหมครับ อ่าแสดงว่าอัตราส่วนของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานส่วนด้วยค่าเฉลี่ยเนี่ยเท่ากับสองส่วนเจ็ด อ่าอันนี้เราก็จำเอาไว้นะครับว่ามันได้เท่านี้ อ่าติดไว้เป็นสมการที่หนึ่ง เพราะเรายังไม่รู้สักตัวเลยใช่ไหมครับเราก็เลยแก้สมการไม่ได้ก็ติดเอาไว้ก่อน ทีนี้มาดู มันจะมีคนสองคนใช่ไหมครับคือบัณฑิตกับบังออน บัณฑิตเนี่ยมีคะแนนเท่ากับ หกสิบห้าคะแนนนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าคิดเป็นคะแนนมาตรฐานแล้วเนี่ยได้เท่ากับสาม อ่าน้องๆก็จำได้หรือเปล่าว่าสูตรของค่ามาตรฐานคืออะไรคือเอาข้อมูลตัวนั้นลบด้วย x bar ใช่ไหมครับแล้วหารด้วย เอส ดี อ่า ส่วนบังออนนะครับ อ่าเราติดเอาไว้แค่นี้ก่อนอันนี้ก็ไว้เป็นสมการที่สองนั่นเอง ซึ่งถ้าย้ายข้างไปนะครับจะได้ว่าหกสิบห้าลบ x bar เท่ากับสามเท่าของ เอส ดี นั่นเอง ส่วนสมการที่หนึ่งเมื่อกี้เนี่ยมันถ้าย้ายข้างจะได้ว่าเจ็ดเท่าของ เอส ดี เนี่ย เท่ากับสองเท่าของ x bar นะครับ ดังนั้นพอเราได้มาสองสมการนี้แล้วมีสองตัวแปรเราก็จะสามารถแก้สมการได้แล้วนั่นเอง อ่าก็ทำไงดี ก็แทนค่า x bar ลงไปในนี้นะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราได้ว่า x bar คือเท่าไหร่นะครับ คือเจ็ดส่วนสอง เอส ดี ดังนั้นก็แทนค่า x bar ลงไปนะครับ อ่าก็จะได้เป็นเท่านี้นั่นเองแล้วก็ย้ายข้างไป นะครับซึ่งจะได้ว่า เอส ดี เนี่ยมีค่าเท่ากับสิบ และได้ว่า x bar เนี่ยมีค่าเท่ากับสามสิบห้านั่นเอง ทีนี้เราก็ได้ค่าทั้งสองตัวนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็จะจบแล้วเพราะว่า โจทย์เนี่ยมันถามต่อว่าบังออน มีคะแนนอยู่ทั้งหมด กี่คะแนนก็ไม่รู้นะครับให้เป็น A คะแนนแล้วกัน แต่เขาบอกว่า ค่ามาตรฐานของบังออนเนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ งั้นก็ต้องเอาคะแนนของบังออนลบด้วยค่าเฉลี่ยนะครับแล้วหารด้วย เอส ดี ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราก็รู้ค่าเฉลี่ยแล้วใช่ไหมครับ ว่าคือสามสิบห้า และ เอส ดี เนี่ยคือสิบ อ่าดังนั้นก็ย้ายข้างไปจะได้ว่าสิบเก้าเท่ากับ A ลบสามสิบห้านะครับ ซึ่งมันก็จะได้ว่า A ย้ายข้างไปนะครับเท่ากับห้าสิบสี่คะแนนนั่นเอง ก็จะได้ว่าตอบข้อไหนครับ ตอบข้อที่ สามนั่นเองห้าสิบสี่คะแนนอ่า ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับเพราะว่าใช้ความรู้สถิติอย่างเดียวเลยแล้วก็ใช้อยู่ไม่กี่เรื่องก็คือสัมประสิทธิ์การแปรผัน แล้วก็ค่ามาตรฐานนั่นเอง น้องๆเนี่ยก็ต้องจำให้ได้นะครับสถิติเนี่ยว่ามีอะไรบ้างไหนลองไล่ดูซิ มันก็จะมี ค่าเฉลี่ยเลขคณิตใช่ไหมครับ อ่าเขียนแผ่นใหม่ดีกว่า สถิตินะ ก็จะมีตัวแรกเลยก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือว่า x bar นะครับ ค่าที่สองตัวที่สองก็คือมัธยฐาน อันนี้เนี่ยก็คือตัวที่อยู่ตรงกลางของข้อมูลทั้งหมดนะครับ ค่าที่สามก็คือฐานนิยม ฐานนิยมเนี่ยก็คือข้อมูลตัวที่มีความถี่สูงสุด นะครับ ข้อที่สี่คือ อ่าอันนี้พิสัยแล้วกัน พิสัยเนี่ยก็คือผลต่างของข้อมูลที่มีค่ามากที่สุดกับข้อมูลที่มีค่าน้อยที่สุดนะครับ แล้วมีอะไรอีก ก็จะมี ค่ามาตรฐานนะครับก็คือ z นั่นเอง ก็ตามสูตรที่เมื่อกี้พี่บอกไป ซึ่งมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับพวกส่วนเบี่ยงเบน ต่างๆนะครับ ก็จะมีส่วนเบี่ยงเบน ทั้งเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ น้องๆก็ต้องไปจำสูตรมาให้หมดเลยนะครับเพราะว่า สูตรมันเยอะแต่ว่ามันไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกสัมประสิทธิ์ต่างๆซึ่งสัมประสิทธิ์ต่างๆเนี่ย มันก็จะถูก ถ้าสัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยอย่างนี้เนี่ยก็จะเอาส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยมาหารด้วย x bar นะครับ จำไว้เลยว่าสัมประสิทธิ์ของอะไรเอามาหารด้วย x bar นะครับ นี่ น้องก็ต้องสร้างหลักของตัวเองขึ้นมานะครับให้ตัวเองจำได้แค่นั้นเอง ส่วนนอกนั้นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับสถิติเนี่ยมีแค่นี้เองเห็นไหม มันไม่ยากเลยนะครับถ้าพี่เขียนแจกแจงมาอย่างนี้เนี่ย แล้วแต่ละอันเนี่ยก็จะมีสมบัติของตัวเองน้องก็ต้องไปท่องมานะครับ รับรองทำได้แน่นอน อ่าก็จบข้อยี่สิบแปดนะครับ แล้วก็จบข้อสอบ เอ็น คณิตศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เดือนตุลานะครับ